วิธีลงชื่อเข้าใช้แอปทางรัฐด้วยขั้นตอนง่ายๆ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาลงชื่อเข้าใช้งานหรือว่าสมัครแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อที่จะเอาไว้ไปลงทะเบียนรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะคะ ซึ่งวิธีการสมัครแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยก็ง่ายๆเลย อันดับแรกก็ให้เราเข้าไปที่แอปทางรัฐกันก่อน ส่วนใครที่ยังไม่มีแอปนะคะ สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store พอเราเข้ามาที่แอปแล้วให้เรากดไปที่สมัครสมาชิก หรือเข้าสู่ระบบ จากนั้นนะคะเขาก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวเลือกให้กับเรา 1. สมัครด้วยบัตรประชาชน 2. สมัครด้วยแอปไทย ID 3. สมัครด้วยช่องทางอื่น ตัวนี้ถ้าจะเอาง่ายๆ เราต้องสมัครผ่านแอปไทย ID นะคะ ถ้าของใครเนี่ยที่เคยสมัครใช้งานแอปไทย ID แล้วเคยไปลงทะเบียนแอปไทย ID แล้ว อันนี้ก็สามารถลงทะเบียนแอปทางรัฐได้ง่ายๆเลย ซึ่งขั้นตอนนี้น้ำจะขออนุญาตพาทุกท่าน กดสมัครผ่านแอปไทย ID ค่ะ จากนั้นก็ให้เรากดติ๊กถูกบริเวณที่คำว่าฉันยอมรับ แล้วก็กดยอมรับ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะเด้งเข้ามาที่แอปไทย ID ให้เรากรอกรหัสผ่านของแอปไทย ID ที่เราตั้งไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็กดคำว่ายินยอม และก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง และรอสักครู่นะคะ อย่าปิดหน้านี้นะ จากนั้นนะคะ หลังจากที่มุมบนของเราติ๊กเครื่องหมายถูก เปลี่ยนจากคำว่ากำลังเข้าสู่ระบบขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมกด
ให้เรากดออกจากเว็บแล้วก็เข้ามาที่แอป แล้วก็เลือกเข้าสู่ระบบด้วยบัตรประชาชนนะคะ จากนั้นก็ให้เรากรอกหมายเลขบัตรประชาชนของเราเข้าไป และก็ให้เรากดไปที่ลืมรหัสผ่าน และก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชนของเราค่ะ พอเรากรอกหมายเลขบัตรประชาชนของเราแล้ว เราก็กดถัดไป จากนั้นเลือกเป็นตั้งรหัสผ่านด้วยบัตรประชาชน กดแตะไปค่ะ จากนั้นนะคะก็กรอกเลขประจำตัวประชาชนของเรา หลังจากกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ท่านผู้ชมกดคำว่าถัดไป ขออนุญาตกรอกเลขสักครู่นะคะ โอเค จากนั้นเราก็จะได้หน้าตาเกี่ยวกับการใส่ชื่อ ตัวนี้ก็ต้องใส่ชื่อตามบัตรประชาชนของเรานะคะ แล้วก็กรอกเลขหลังบัตรประชาชนของเรา จากนั้นก็กดคำว่าถัดไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นวิธีการกู้คืนรหัสผ่านหรือว่าเปลี่ยนรหัสผ่านของเรา ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านของแอปไทย ID ด้วยไหม โอเค หลังจากนั้นเราก็ระบุวันเกิดตามบัตรประชาชน และก็กดถัดไปนะคะ ถ้าระบุเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เขาก็จะให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่
เนี่ย
รหัสจำรหัสตัวนี้ไว้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นรหัสผ่านเข้าสู่ระบบแอปทางรัฐ กดไปที่ยืนยันรหัสผ่านใหม่แล้วรอสักครู่ค่ะ ระบบก็จะเด้งหน้าตาให้เราสแกนหน้าบัตรประชาชนของเรานะคะ ตัวนี้กดฉันยอมรับแล้วก็กดเริ่มสแกนหน้าบัตร ให้ท่านผู้ชมสแกนหน้าบัตรประชาชนของตนเองว่าเข้าสู่ระบบเพราะว่าเราได้เปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ
กดคำ
เลือกเป็นเข้าสู่ระบบด้วยบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ใส่บัตรประชาชนของเราเลขบัตรของเรา แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งไปเมื่อสักครู่จากนั้นระบบก็จะนำเราเข้าสู่หน้าตาแบบนี้เป็นหน้าเกี่ยวกับให้เราตั้งค่ารหัสผ่านก่อนที่เราจะเข้าใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งรหัสตัวนี้นะคะเป็นรหัสผ่านป้องกันเวลาที่มีคนแอบเข้าแอปของเรานะคะ มันคนละรหัสผ่านที่เราเปลี่ยนไปก่อนหน้านี้ พอเราตั้งค่ารหัสผ่านก่อนที่จะเข้าใช้งานแอปเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะนำเราเข้าสู่หน้าแอปของทางรัฐ นั่นแสดงว่าเราได้สมัครสมาชิกของแอปทางรัฐไปเป็นที่เรียบร้อย ก็รอเพียงแค่ลงทะเบียนเพื่อรับเงินดิจิตอลนะคะ ในส่วนนี้กดฉันยอมรับ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ